ครับ สวัสดีครับ พระ บ้านดีๆนะครับ สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสที่ 27 กรกฎาคม 2566 จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ พอดีวันนี้ผมมีพระ ของพี่ท่านหนึ่งมาแบ่งปันในราคา 300 บาท ครับผม เมื่อวานนี้ไลฟ์ไปชุดหนึ่งนะครับ ของพี่ท่านทีแรกว่าจะไลฟ์กันนะหมด เขาให้ สนใจกันเยอะผมก็เลยมาแบ่งปันอีก โอเค เริ่มแบ่งปันได้เลยนะครับ ในราคาองค์ละ 300 บาท ปิดตามหมายเลขนะครับ ปิดตามหมายเลข ปิดตามหมายเลข เบอร์โทรข้างล่างนะครับ แล้วก็ ID Line ดูภาพเพิ่มเติม ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่ง องค์ที่หนึ่ง นะครับ สวยๆนะครับ เหมือนงาเลย เหลืองๆนะครับ ที่หนึ่งนะครับ สองครับ มีลุงรักลุงทองด้วย เป็นออกเหลืองๆนะครับ หนึ่งงาเลย สวยครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่ครับ ดูครับ สวยมากนะครับ สวยเลยเหรอครับ นี่ ครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้าครับ นี่เหลืองๆออกงาเลยนะครับ หมายเลขห้านะครับตรงนี้ ปิดตามหมายเลขนะครับ ปิดตามหมายเลข ปิดก่อนได้ก่อน องค์ละ300 บาทนะครับ หมายเลข6ครับ หมายเลข6นะครับสวยงามมาก ดูตามภาพเลยนะครับไล่ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ หมายเลข6นะครับ หมายเลข7ครับ
และยังไงก็ตามทีจะอยู่ในเรือนจำหรือจะอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถือเป็นเรือนจำเหมือนกันใช่ไหม ก็จะต้องคุ้มครองโควิด
หมายเลข7นะครับตรงนี้
ก็แปลว่าจะย้ายไปที่หอผู้ป่วยคล้ายกับกรณีของ
หมายเลข8นะครับ
การรักษาโรคก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ประจำเรือนจำ แต่กรณีถ้าอยู่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
เนื้อเขาจะสวยมากเลยเหมือนงาเลยนะครับ
ถ้าอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็จะมีแพทย์ประจำเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นผู้ประเมินให้ความเห็นนี่
นี่
ก็เป็นขั้นตอน
นี่หมายเลข8นะครับ
แต่หลายท่านก็ไปคาดการณ์ว่าจะเข้าข่ายที่จะถูกคัดกรอง
หมายเลข9ครับ
รักษาตัวต่อเนื่องไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งเป็นคุกเหมือนกันนะครับตรงนี้ เพียงแต่เป็นโรงพยาบาล
รอยยุบรอยย่นเนี่ยเนื้อเขาจะแกร่งมากนะครับเหลืองเหมือนงาเลย
ยังไงต่อ มันมีมุมที่น่าสนใจอีกท่านผู้ชมครับ
ครับผม
บังเอิญจริง
นี่นะครับหมายเลข9นะครับ
ๆประกาศว่าคุณทักษิณคุณพ่อจะกลับมาที่
หมายเลข10ครับ หมายเลข10นะครับ ดูด้านข้างนี่อะไรนะครับดูรอยยุบรอยย่นรอยเหี่ยวรอยแห้งรอยเก่านะครับ นี่ ผิวพรรณพระนะครับเนื้อพระในความแกร่ง มวลทรงมวลสารนะครับ เก่าสวยครับ พี่แกบอกว่าเป็นพระเก่าเก็บนานแล้วนะครับนานมากของพ่อเขา นี่ของพ่อเขานะครับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องพระนะครับเขาไม่สนใจนะครับ นี่ของพ่อเขา <coughs> อยู่ในลังนะครับอยู่ในลังเก็บของ ก็เอามาแบ่งปัน ว่าจะมีใครชอบหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับเขาก็ มาให้ผมแบ่งปัน ลองดูนะครับ นี่ หมายเลข10หมายเลข11 ใครชอบก็ปิดนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนรอคลิปใหม่ครับผมกดติดตามด้วยนะครับดูคลิปใหม่ๆต้องกดติดตามนะครับมันจะเด้งไปหาอัตโนมัติถ้าลองนี่ดูด้านหลังนะครับมันส่งประสานแต่ถ้าดู ไม่กดติดตามนะครับรอให้มันเด้งไปมันจะเป็นคลิปย้อนหลังนะครับย้อนหลังนี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะไม่ใช่พระผมนะครับ ไม่ใช่พระผมผมไลฟ์ให้เขาวันนี้พรุ่งนี้ไม่เกิน2วันผมก็ต้องเขาก็ต้องมาเอาคืนนะครับเพราะว่า มันเป็นพระเขานะครับทุกคนก็ต้องห่วง ผมแค่มีหน้าที่ไลฟ์แค่นั้นเองนะครับแบ่งไลฟ์แบ่งปันครับผม นี่ เบอร์โทรข้างล่างกับ ID นะครับไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับนี่หมายเลข11นะครับในราคา300 บาทครับ นี่ครับผม ลองดูนะครับดูเอาเลยนะครับใครชอบแบบไหนดูเอาอันนี้หมายเลข12นะครับ เมื่อกี้นี่11อันนี้12
คุณทักษิณ เป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งแรกเมื่อปี 2544 ในนามพรรคไทยรักไทย และต่อมา หลังเลือกตั้งครั้งต่อมาเมื่อปี 48 ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายแลนด์สไลด์ครั้งแรกในประเทศไทยมีคนขึ้น
นี่ดูเนื้อครับ นี่หมายเลข 12 นะครับ
3.7 ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่จากนั้น เกิดการชุมนุม ไทย
หมายเลข 13 ครับ
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ต่อเนื่องมา 10 กันยาปี 49 ระหว่างคุณทักษิณ
ซูมได้แค่นี้นะครับนี่
ไปไต้หวันที่อเมริกา การประชุมสหประชาชาติที่นิวยอร์ก มีการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยาปี 49 น้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
รัฐประหาร 19 กันยา
ปี 49
หลังจากนั้นอีก 2 ปีต่อมา คุณทักษิณกลับประเทศไทยเมื่อ 28 สิงหาคมปี 51 แล้วก็ปรากฏภาพซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์เหมือนกันน้องไบร์ทครั้งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
ก้มกราบแผ่นดินค่ะ
อันนี้คือ 28 สิงหาคมปี 51 สมัยไหนรู้ไหม
ใช่ค่ะ
สมัยรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชซึ่งก็เป็นรัฐบาลพรรคพลังประชาชน
หมายเลข13นะครับ
หลังจากพรรคไทยรักไทยถูกยุบ
หมายเลข14
ระหว่างนั้น มีการพิจารณาคดีการจัดซื้อที่ดินรัชดา และ 31 พฤษภาคม ปี 51
คุณทักษิณขออนุญาตศาลไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งค่ะ แล้วก็แจ้งว่าจะกลับไทย 11 สิงหา แต่ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ได้กลับมาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีคำพิพากษาคดีจัดซื้อที่ดินรัชดาถึงที่สุด มีโทษจำคุก 2 ปีอย่างที่ทราบกัน ก็คือกรณีให้ภรรยา
14นะ
ไปซื้อที่ดินรัชดา
ตรงนี้ 14นะครับ
เป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษา และต่อมาครับผู้ชมฮะ
15 นะครับ
30 มีนาคมปี 52 เป็นยังไง
คุณทักษิณวิดีโอคอลเข้ามาที่เวทีชุมนุมนปชค่ะ ตอนนั้นมีการชุมนุมนปชอยู่ที่หน้าทำเนียบ รัฐบาลนะคะ และตอนนั้นประกาศเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เสียงคุณแตกประชาชนผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
แต่สุดท้ายก็ไม่เป็น
15นะครับองค์นี้
ปี 52 ก็มีการชุมนุมและมีการผลักให้มีการชุมนุมใหญ่ของนปช
เหลืองเลยครับสวยงามมากครับ
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ กระชับพื้นที่ตามคำของอาจารย์
15นะครับ
หรือสลายการชุมนุมตามคำของนปช มีผู้เสียชีวิตในปี 53 ถึง 99 ศพ หลังจากการชุมนุมและยุติการชุมนุมไปคงจะจำกันได้
16นะครับ
ช่วงระหว่างปี 52 ถึงปี 51 ทักษิณได้ประกาศเดินทางบ้างให้สัมภาษณ์บ้างและพบปะกันเป็นระยะ
ในราคา300 บาทครับ เบอร์โทรข้างล่างนะครับนะ ที่ผมเขียนไว้แล้วก็ ID Line เพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ
จนเริ่มหลายคนวิญญาณเสื้อแดง แต่ต่อมา
แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็กลับมา ปีนี้
จะได้ดูคลิปใหม่ๆ ถ้าใครไม่ติดตามจะดูคลิปเก่าจะไม่ทันนะครับ
แทนอัจฉริยะใช่ไหม รายการแชร์ท็อก
ถ้าไม่กดติดตามนะครับ
รายการต่างๆก็พูดถึงเรื่องการจะกลับประเทศไทย
นี่
กระทั่ง 24 มีนาคม
หมายเลข16นะครับองค์นี้
คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเกียวโดนิวส์นะคะ ระบุว่ากำลังรอคอยเวลาที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทย
หมายเลข 17 เหมือนงาเลยครับเหมือนงาเลยแกล้งนะครับ
ตอนนั้นให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าน่าจะกลับในปีนี้แหละปี 66 แล้วก็พร้อมที่จะรับโทษจำคุกแลกกับการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว ตอนนั้นที่พูดเนี่ยมันยังไม่ได้มีการเลือกตั้ง คุณทักษิณก็บอกไม่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะออกมาอย่างไรก็ตามก็จะเป็นไปตามแผน
ทั้งนี้ทั้งนั้นในเวลาต่อมาไม่นานมานี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อ
17ครับตรงนี้
รักษาตัวยังไม่นิ่ง
ไทยได้จะกลับวันเกิดก็คือวันที่ 16 เมื่อวาน
เหมือนจะคล้ายๆก็จะเป็นแบบชัด
18ครับ
วันเกิดเป็นวันที่ประกาศโดยลูกสาวคนโปรดเลย
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่ประกาศเอาวันเกิดคุณทักษิณเนี่ยค่ะประกาศเลยว่าคุณพ่อคือคุณทักษิณจะกลับไทย 10 สิงหาคม
และทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างช่วยไม่ได้จริงๆเพราะผู้คนจับตา และผมจะมาไล่เรียงกัน เมื่อสักครู่นี้ เกิดคนหนึ่ง คุณสิทธาชิวารี เดี๋ยวจะมาบอกเพราะอะไร คุณสิทธาเนี่ย
18นะครับตรงนี้
ใช้คำว่า
19ครับ
อยากให้ธุรกิจแต่ไม่อยากให้ถูกหลอกรัฐบาล อยากว่าสลายคนในพรรคเพื่อไทย แต่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพรรคเพื่อไทยในวันนั้น จะเหมือนกันทั้งหมดนิสัย
19นะครับตรงนี้
ทำลายศรัทธาประชาชนที่ชาวบ้านมอบให้พรรคฝ่ายค้านเดิม นำคะแนนที่กาให้ไปตัดตอบแทน
แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ
ตอบแทนเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันเพราะผมจะปิดท้ายด้วยภาพคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
โพสต์ล่าสุด Happy Birthday
เป็นรูป
Right Here Waiting
ใช่ค่ะ เป็นรูปเค้กครอบครัวชินวัตร
แดงๆนี่คือชาตินะครับที่เขาทาไว้นะครับมันลอกมันร่อนหมดแล้ว
ลูกๆ แล้วก็หลาน7 คนนะคะ
นี่มันได้19นะครับตรงนี้
ทุกคนขอบคุณที่รักกัน
นี่เบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID ไลน์19ละ20นะครับ นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ
เครื่องดื่ม GSD ตราขวดนมจำจำ ปวดหัวเป็นไข้ใช้พาราแคปพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมอาเจียน
10 20นะครับ 21
กรองแสงสีรถยนต์บ้านและอาคาร
21นะครับตรงนี้
จุดระเบิดไหมเนี่ย
22ครับ
ใช่ต้องคูมาเท่านั้น ใหม่ทิชชู่เช็ดหน้าคูมาหนานุ่ม สะอาด ไม่เป็นขุย ดูแลคุณทุกโมเมนต์แบบคุ้มๆครบเลย เลือกโค้ดทิชชู่คุ้มๆเลือกโค้ดทิชชู่คูมาเท่านั้น
22นะครับ 23ครับ 23นะครับตรงนี้ 24ครับ แห้งเก่ามากนะครับ ในราคา300 บาทครับ ทุกองค์นะครับทั้งคลิปเลย ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ 24นะครับ 25ครับ เนี่ยฐานแซมโอ้โห ฐานแซมนะตรงนี้สวยงามมาก ซูมได้แค่นี้นะครับก็จะซูมให้ดูเยอะๆรอยยุบรอยย่นรอยแยกรอยเหี่ยวนะครับตูตรงบูไต แห้งเก่ามาก นี่ฐานแซม25 26ฐานแซมนะครับ
7:33 เมื่อเช้านี้ท่านผู้ชมครับฝากมาเรื่องของถูกตอนนี้ภาวะปากท้องแบบนี้ไม่บอกไม่ได้จริงๆโลตัสถูกยืนหนึ่งเขาบอกมา
26แล้วนะครับ 27
เฟรมโลตัสถูกยืนหนึ่งไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าค่ะ ทั้งในไมโครมาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตและบนช่องทางช็อปออนไลน์นะคะ
รับประกันหรือเปล่า
รับประกันถูกจริงไม่ต้องเช็คค่ะ เพราะว่าโลตัสมีทีมสำรวจราคาสินค้าทุกวัน เพื่อที่จะปรับลดราคา
27นะครับตรงนี้
ใช้จำเป็นอาหารแห้งเครื่องดื่มเครื่องปรุงและอื่นๆอีกมากมายให้ถูกจริง
ฐานแซมครับฐานแซม
ก็แปลว่าไปสำรวจดูแล้วก็ต้องกดให้ถูกกว่า
แล้วก็มีการกลับมาของโรแบ็กนะคะ ให้ได้ช็อปกันแบบคุ้มถูกลงกว่าเดิมทั้งอาหารสดที่ลดราคาลงเท่าราคาส่ง
27 ครับ
รวมถึงนมเด็กสูตร 3 สูตร 4 ทุกยี่ห้อ
28 ครับ
ผ้าอ้อมเด็กทุกยี่ห้อทุกขนาด ลดราคาสินค้าลง 10%ค่ะ คุณผู้ชมไปช็อปกันได้ที่โลตัสสาขาใกล้บ้านและบนช่องทางออนไลน์นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะ
ด้านหลังนะครับ ข้าง
ชวนนะครับ
28นะครับตรงนี้
เขายืนยันไม่ต้องเช็คนะ
โลตัสถูกยืนหนึ่งค่ะ วันนี้ถึง 25 ตุลาคมที่โลตัสทุกสาขาและช่องทางออนไลน์
ท่านผู้ชมครับ
เก่าแห้งนะครับเนื้อนี่แห้งเก่าๆเลย
แต่ว่าในมุมของพรรคเพื่อไทยที่นี้ก็ยืนยันใช่ไหมน้องไบร์ทแพทองธารชินวัตร
29ครับ โอ้โห
การกลับมาของอดีตนายกทักษิณแล้วก็เป็นคุณพ่อ
ชัดเจน
เป็นเรื่องของครอบครัวอย่างแท้จริง
ไม่ใช่เรื่องการเมือง
ขณะเดียวกันในส่วนของพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเมื่อวานนี้ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะ ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรกับการจัดตั้งรัฐบาล8พรรคการเมืองเมื่อยังจับมือกันแน่น
29 30
ยังตั้งความหวังอย่างนั้น ขณะเดียวกันมันมีข้อมูลที่น่าสนใจจาก สมาชิกผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทย สิทธาธิวารี ซึ่งก็เคยร่วมหัวจมท้ายกับอดีตนายกทักษิณ
30นะครับตรงนี้
สมัย
ฐานแซมครับฐานแซม
ไทย ก่อนจะถูกยุบพรรคแล้วก็ถูกตัดสิทธิทางการเมือง
มีอะไรชัดเจนครับ
ก่อนจะกลับมาโลดแล่นในนามพรรคไทยสร้างไทยในขณะนี้ คุณสิทธาเมื่อวานนี้โพสต์ข้อความ
31 ครับ
ผ่านเฟซบุ๊กอวยพรวันเกิดคุณทักษิณยืนยัน ยินดีร่วมด้วย
ยังแห้งเลยนะครับ
แต่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการอยู่ คุณสิทธาเนี่ยเริ่มต้นโพสต์น้องไบรท์
อวยพรวันเกิดท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนคุณงามความดีที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนไทย
นี่ 31
ตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกของประเทศไทย
32
จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านอดีตนายกทักษิณมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ท่านกลับไทยอย่างราบรื่น ได้มาอยู่กับหลานๆในฐานะตาตาปู่ปู่ย้ำว่า
แห้งๆเลยนะครับดูดิ
ตลอดไป
นี่32แล้วตรงนี้ ฐานแซมครับ ในราคา300 บาทนะครับ
ตลอดระยะเวลาร่วม 20 ปี จากกระบวนการสองมาตรฐานที่บิดเบี้ยวของไทยซึ่งเผด็จการกระทำไว้เป็น
นี่33นะครับ
ทุกวันนี้กระบวนการดังกล่าวยังไม่หายไปไหน แถมยังขยายตัวเป็นเครือข่ายใหญ่โตฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆ ในองค์กรอิสระ ช่องกฎหมาย สว กระบวนการองค์กรอิสระ รวมถึงนายทุนรายใหญ่ของประเทศ
13 34
ยังคงใช้กระบวนการนี้เพื่อทำลายประชาธิปไตยด้วยการแอบอ้างสถาบันอื่น เพื่อมาด้อยค่าเสียงประชาชน
สร้างเงื่อนไข
ทั้งตบหัวลูบหลังสร้างความแตกแยกให้ 312 เสียง ด้วยการพยายามดึง 141 เสียงของพรรคเพื่อไทย ไปเสริมอำนาจให้พวกเขาแข็งแกร่ง หลังจากทำลายพรรคก้าวไกลได้ ก็จะถึงเวลาทำลายพรรคเพื่อไทยต่อไป
คุณสิทธาเชื่อ
35เอ้ย34
ต่างๆที่เคยกล่าวหาพรรคเพื่อไทยและสองพรรคของท่านที่อยู่ร่วม
35
ไทยรักไทยและพลังประชาชน
ล้วนแล้วแต่เป็นข้อหาเดียวกับพรรคก้าวไกลทั้งสิ้น
เจ้าตัวเขียนต่อมาว่า
ผมคือคนหนึ่งที่อยากให้อดีตนายกทักษิณกลับบ้านมากที่สุด ผมอยากให้ท่านได้รับความเป็นธรรมตามระบอบประชาธิปไตยที่คนทั้งโลกยอมรับ ดังนั้นในช่วงดีเบตเลือกตั้ง 66 ผมจึงเป็นคนที่พูดถึงการให้ความเป็นธรรมในกระบวนการเอาทักษิณกลับบ้านมากกว่าทุกๆคนที่
35นะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าผมพูดมากกว่าทุกคนในพรรคเพื่อไทยรวมกันด้วยซ้ำคุณสิทธาก็ซึ่ง
36ครับ
เป็นคนที่อยากให้ทักษิณมากที่สุดแต่ด้วยความเป็นลูกจึงไม่สามารถพูดอะไรได้มาก ผมไม่เคยพูดจาให้ร้ายท่านอดีตนายกทักษิณผมรักและเคารพท่านและท่านคืออดีตนายกที่อยู่ในข้อ
36นะครับตรงนี้ หมดมี36รายการ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับในราคา300 บาทดึง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับที่สำคัญผมอยากให้กดติดตามจะได้ดู ใหม่ๆนะครับถ้าไม่ติดตามจะดูเก่านะครับไม่ทัน ครับผมนี่เบอร์โทรนะครับฝากสุดท้ายนะครับนี่ ID Line ด้วยแคปไปเลยแคปไปเลยนะครับติดต่อวันนี้300 บาทครับผมขอบคุณครับ
และอยากให้ท่านอดีตนายกทักษิณกลับ